จะเป็นยังไงเมื่อสาวสุดเชยที่อยู่ภายใต้เงาของพี่สาวสุด popular ต้องดำเนินชีวิตต่อ เพราะพี่สาวจากไปด้วยอุบัติเหตุ สวัสดีครับ พบกับ Champ Studio วันนี้จะมาสปอยหนังดราม่าเรื่อง A Part of You หนังปี สองพันยี่สิบสี่ นำแสดงโดยเฟมิเลียมักซิม เอ็ดวินไรดิง และซาร่าลาสัน ขณะแอกเนสซ้อมบทละครให้พี่สาวฟังก็ทำให้เห็นว่าทั้งคู่สนิทสนมกันมาก ส่วนพี่พอได้พูดคุยกับเธอ ก็บอกตั้งแต่เลิกดื่ม วันนี้รู้สึกดีที่สุด เลยอยากให้เธอไปคัดตัวนักแสดง เพราะจะต้องได้รับเลือกแน่นอน ด้านแอกเนส เธอเป็นหญิงสาวที่ไม่แต่งตัว และดูไม่ค่อยจะกล้าแสดงออก ดังนั้นพอถูกเรียกชื่อให้ขึ้นมาแสดง เธอเลยลังเล แต่สักพักก็รวบรวมความกล้าแล้วเดินขึ้นเวทีหลังแอกเนสคัดตัวเสร็จ เธอที่ผ่านมาเห็นโนเอล หนุ่มรุ่นพี่ที่เธอแอบชอบ ก็ลอบมองเขาอยู่ห่างๆ ในขณะที่พี่สาวสักพักก็เข้าไปหาเขา นั่นเลยทำให้รู้ พี่กับเขากำลังคบหากันอยู่ ตกเย็น ขณะแอกเนสช่วยแม่และพี่ทำอาหาร ทั้งคู่ก็ถามถึงวันพรุ่งนี้ว่าเธออยากจะกินอะไร เพราะเป็นวันเกิดเธอ แต่เธอก็ไม่สน เพราะมัวงอนที่ไม่มีคนถาม เธอไปออดิชั่นมาเป็นยังไงบ้างทั้งคู่เลยรีบแสดงความยินดี เนื่องจากมั่นใจ เธอจะต้องได้รับเลือกแน่นอน ขณะพี่กำลังแซวแอกเนส โนเอลก็มา เธอที่เห็นพี่ออกไปต้อนรับเขา จึงรีบหันไปจัดเสื้อผ้าหน้าผม ทว่าเขาก็สนใจแต่พี่ แล้วมองเธอแค่ในฐานะน้องสาวของแฟน ที่โต๊ะอาหาร ขณะทุกคนกำลังทานข้าวด้วยกัน พี่ก็บอกแม่ คืนนี้จะออกไปเที่ยว เพราะไม่ได้ออกไปไหนมาเกือบเดือนแล้ว แม่แม่จะห้าม แต่พี่ก็ไม่ฟังแม่กับพี่เลยทะเลาะกันยกใหญ่ ด้านแอกเนส เธอเบื่อที่แม่กับพี่ทะเลาะกัน เลยหนีมานั่งดูหนัง โนเอลที่ทำตัวไม่ถูกเลยตามเธอมา ทำให้เธอตื่นเต้น แล้วในจังหวะที่หยิบป๊อปคอร์นและมือไปโดนกัน เธอก็ใจเต้นระรัว ทันใดนั้นพี่ก็มาพอดีและบอกเธอให้รีบแต่งตัว เพราะแม่อนุญาตแล้ว เพียงแต่เธอจะต้องไปด้วยเมื่อมาถึงงานปาร์ตี้ โนเอลก็ดูจะกังวล เพราะเป็นห่วงพี่มากส่วนพี่พอขอเวลาแต่งหน้าและค้นเจอเครื่องดื่มก็จัดเข้าไปหนึ่งอึก แม้โนเอลจะห้ามแต่พี่ก็ไม่ฟัง แถมยังมาให้แอกเนสดื่มด้วย จากนั้นพอทาลิปให้แอกเนสเสร็จก็พาเธอเข้างานไป ที่งานปาร์ตี้เมื่อทุกคนเห็นพี่ก็พากันเข้ามาคุยด้วย นั่นเป็นเพราะพี่แตกต่างจากแอกเนส เนื่องจาก popular ในหมู่เพื่อนฝูง แถมก็ไม่ได้มางานปาร์ตี้นานแล้ว เพื่อนๆเลยดีใจกันยกใหญ่ แอกเนสที่ไม่มีคนคุยเลยอึดอัดทว่าพี่ก็ชวนเธอออกไปเต้น เธอเลยรู้สึกดีขึ้นมาครับ ขณะแอกเนสกำลังสนุก เพื่อนๆก็มาลากพี่ไป เธอเลยต้องอยู่คนเดียวแล้วแอบมองพี่อยู่ห่างๆซึ่งพี่ของเธอก็เป็นจุดสนใจของทุกคนเพราะทำอะไรก็ดูดีไปหมดเธอจึงอดที่จะอิจฉาพี่ไม่ได้ทว่าก็ภูมิใจในตัวพี่ด้วยเช่นกันเมื่อแอกเนสมาเข้าห้องน้ำก็พบผลคัดเลือกนักแสดงออกแล้วเธอเลยยืนทำใจอยู่สักพักก่อนจะตัดสินใจเปิดเช็คแล้วก็พบเธอผ่านการคัดเลือกนั่นเลยทำให้เธอดีใจ ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงพี่กับโนเอลทะเลาะกันเพราะพี่ไม่ชอบที่เขาทำตัวเหมือนตำรวจแล้วมาคอยจับตาดูพี่ตลอดเวลา ด้านแอกเนสเมื่อออกมาหาพี่กับโนเอลก็พบพี่โกรธเขาเลยจะเดินกลับบ้านทว่าพอถูกเขาตามไปง้อพี่ก็จะยอมขึ้นรถเขาเลยวิ่งกลับมาตามแอกเนสที่งานปาร์ตี้แล้วในจังหวะที่คุยกันจู่ๆพี่ก็ขับรถออกไปคนเดียวเมื่อพี่ขับรถออกมาพอถึงทางแยกก็หยุดรถแล้วร้องไห้สักพักก็ออกรถอีกครั้งทว่าก็มีรถผ่านมาพอดีจึงชนกันเขาอย่างจัง จากนั้นภาพก็ตัดมาที่โรงพยาบาลแม่โนเอลและแอกเนสกำลังรอหมอช่วยชีวิตพี่เพราะอาการสาหัสทว่าไม่นานนักหมอก็ออกมาบอกข่าวร้ายแม่ที่เสียใจมากเลยไม่อยากรับรู้อะไรในขณะที่แอกเนสก็ช็อกจนทำอะไรไม่ถูกต่อมาขณะแม่โทรไปหายายเพื่อแจ้งข่าวพี่เสียชีวิตแล้วแอกเนสที่นั่งอยู่ข้างๆก็มีสีหน้าเรียบเฉยผิดกับแม่ที่ร้องไห้เป็นบ้าเป็นหลังณงานศพเมื่อทุกคนได้ยินเพลงเศร้าต่างก็ร้องไห้เพราะคิดถึงพี่ส่วนแอกเนสแม้ภายนอกจะดูเข้มแข็งและไม่มีน้ำตาสักหยดแต่ภายในของเธอนั้นกลับแตกสลายจึงไม่รู้เลยว่าหลังจากนี้เธอจะใช้ชีวิตต่อไปได้ยังไงกันหลังแอกเนสเห็นแม่ไม่ยอมทำอะไรในขณะที่เธอก็นอนสังกตายอยู่บ้านเฉยๆสักพักก็ตัดสินใจลุกขึ้นแต่งตัวแม่เห็นเข้าแบบนั้นเลยจะให้เธออยู่เรียนต่ออีกหน่อยแต่เธอก็ไม่อยากหยุดแม้แม่จะเป็นห่วงทว่าพอเห็นเธอดูสบายดีเลยไม่ได้รั้งเธอครับด้านแอกเนสเธอพยายามจะไม่คิดถึงพี่เลยชวนเพื่อนสนิทหาอะไรสนุกสนุกทำในวันหยุดจากนั้นพอมาถึงโรงเรียนเมื่อมีคนทักแล้วแสดงความเสียใจเรื่องพี่เธอก็รีบขอตัวแล้วไปหาครูในชมรมการแสดงเพื่อกล่าวขอบคุณที่ให้โอกาสเธอส่วนครูเมื่อเห็นแอกเนสพยายามจะไม่แสดงความรู้สึกและพูดถึงพี่ก็พอจะเข้าใจเพราะครูเองก็เคยเสียพี่ชายไปตอนอายุเท่าๆเธอจึงอยากเตือนเวลาแบบนี้เรามักทำเรื่องโง่ๆมากมายแต่สุดท้ายครูก็คิดได้จึงถามกับตัวเองถ้าพี่ชายยังอยู่อยากให้ครูทำอะไรครูเลยมาอยู่ที่นี่แล้วพอเห็นเธอยังคงนิ่งๆก็นัดให้มาซ้อมวันพรุ่งนี้หลังแอกเนสชวนเพื่อนสนิทกลับมาบ้านก็ทำให้เห็นบ้านเละเทะไปหมดในขณะที่แม่ก็ไม่สามารถอยู่ที่บ้านได้สักพักเลยทิ้งข้อความบอกเธอว่าจะไปอยู่กับยายนั่นเลยทำให้เธอยิ่งรู้สึกแย่เข้าไปใหญ่ด้านแอกเนสขณะกำลังคิดถึงพี่และดูรูปที่พี่เคยถ่ายคู่กับโนเอลเขาก็มาหาแต่เธอก็ไม่อยากคุยด้วยเลยไม่ยอมเปิดบ้านให้เขาเข้ามา จากนั้นพอเขากลับแล้วเธอเจอเสื้อของพี่เข้าก็นำมาสวมใส่ไปโรงเรียนที่โรงเรียนเมื่อเพื่อนๆของพี่มาเจอแอกเนสก็กล่าวทักทายเพียงแต่ไม่ชอบใจที่เธอเอาเสื้อผ้าของพี่มาใส่ทว่าก็ไม่กล้าบ่นเพราะเธอเองคงอยู่ในช่วงทำใจเลยชวนให้มาปาร์ตี้ด้วยกันเมื่อแอกเนสกลับมาเรียนก็เจอโนเอลเขาโดยบังเอิญเขาเลยจะขอคุยกับเธอถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเธอที่ไม่อยากฟังเลยอ้างนู้นอ้างนี่แล้วเดินหนีไปหลังแอกเนสกลับมาจากการเรียนการแสดงที่ชมรมพอถึงบ้านเธอก็เลียนแบบการแต่งหน้าแต่งตัวของพี่เพื่อจะออกไปงานปาร์ตี้ต่อด้านแอกเนสเธอชวนเพื่อนสนิทไปงานปาร์ตี้ด้วยกันซึ่งในตอนแรกเธอก็ยังขี้อายเหมือนเดิมแต่พอเริ่มเมาแล้วทุกคนหันมาสนใจเธอก็กล้าทำหลายสิ่งหลายอย่างมากขึ้นโดยเฉพาะในสิ่งที่พี่เคยทำเพื่อนของพี่คนหนึ่งเลยไม่ค่อยชอบใจเพราะมาทำให้คิดถึงพี่เพื่อนสนิทเลยพยายามเตือนแต่นอกจากเธอจะไม่ฟังยังด่าเพื่อนสนิทอีกด้วยส่วนโนเอลเมื่อเห็นแอกเนสปั่นจักรยานกลับบ้านคนเดียวด้วยความเป็นห่วงจึงติดตามไปดูแลสุดท้ายเธอเลยยอมคุยกับเขาจนเขาได้รู้ตอนนี้เธอต้องอยู่บ้านคนเดียวทั้งคู่เลยลงมือทำอาหารเช้ากินด้วยกันนั่นเลยทำให้เธอมีความสุขมากครับต่อมาเมื่อแอกเนสมาชมรมเธอที่ได้รับคำแนะนำจากครูก็แสดงออกมาได้ดีสุดท้ายเลยได้รับบทเด่นในขณะที่ความสัมพันธ์ของเธอกับโนเอลก็ดีขึ้นเรื่อยๆเพราะเขามานอนค้างที่บ้านเป็นเพื่อนเธอจนกระทั่งวันหนึ่งก็เผลอใจแล้วมีอะไรอะไรกันขณะแอกเนสกำลังนอนอยู่กับโนเอลเธอก็เผลอไปลูบรอยสักคู่ของเขากับพี่เขาที่รู้สึกแย่เลยขอตัวกลับนั่นเลยทำให้เธอโกรธมากด้านแอกเนสเมื่อมาเรียนก็พบเพื่อนสนิทไม่ยอมคุยกับเธอในขณะที่การฝึกซ้อมบทละครเธอก็ทำได้ห่วยแตกจนถูกครูตำหนิแล้วขอให้เธอฝึกซ้อมอีกครั้งเธอที่ไม่มีอารมณ์จะทำอะไรทั้งสิ้นเลยพูดจาแย่ๆใส่ครูจากนั้นก็เดินลงจากเวทีแล้วไปหาเพื่อนๆของพี่เพื่อบอกคืนนี้เจอกันหลังแอกเนสกลับมาถึงบ้านแล้วรื้อเสื้อผ้าของพี่มาลองใส่พอเลือกเสร็จก็เป็นเวลาเดียวกับที่แม่มาเธอที่ตกใจเลยจะแอบย่องออกจากบ้านทว่าก็ถูกแม่พบเข้าจนได้ดังนั้นพอแม่เห็นเธอสวมใส่เสื้อผ้าและแต่งหน้าแต่งตาแถมยังทำตัวเหมือนพี่เลยไม่พอใจมากด้านแม่เมื่อรู้แอกเนสเมาแถมยังจะออกไปเที่ยวก็พยายามห้ามแต่เธอก็ไม่ฟังเธอกับแม่เลยทะเลาะกันซึ่งแม่ก็รู้แม่ผิดที่ไม่ได้อยู่กับเธอจึงอยากปรับความเข้าใจเธอที่ไม่อยากให้แม่มากอดเลยผลักแม่ล้มแล้วหนีออกจากบ้านไปครับต่อมาเมื่อแอกเนสมาเที่ยวผับโดยที่ยังอายุไม่ถึงเธอเลยสวมรอยเป็นพี่เพื่อนของพี่ที่ไม่ค่อยชอบเธอรู้อย่างนั้นเลยไม่พอใจแล้วต่อว่าเธอให้เลิกทำแบบนี้สักทีเถอะเพราะหล่อนไม่ไหวแล้วที่ต้องทำเหมือนทุกอย่างเป็นปกติทั้งที่ไม่ใช่อีกอย่างก็ไม่เข้าใจด้วยเธอทำแบบนี้ไปทำไมเป็นวิธีจัดการความเศร้าเหรอทว่าเธอก็ไม่ตอบเพื่อนคนนั้นเลยสั่งให้เธอไปลบอายแชโดว์ซะเพราะเห็นแล้วอยากอ้วกเธอเลยย้อนนึกว่าชอบเสียอีกเพราะจำได้พี่เคยมาเล่าให้ฟังหล่อนแอบชอบพี่อยู่ นั่นเลยทำให้เพื่อนคนนั้นอึ้งในขณะที่เธอก็ยังจะพูดต่อนึกว่าฉันไม่รู้เหรอพี่เล่าให้ฉันฟังทุกอย่างนั่นแหละและฉันก็รู้จักพี่ดีกว่าทุกคนด้วยหลังแอกเนสทะเลาะกับเพื่อนของพี่คนนั้นแล้วเดินหนีออกจากกลุ่มเพื่อนพี่มาเนื่องจากโกรธที่ถูกถามได้เคยไปสุสานของพี่บ้างหรือยังเพราะไม่เคยเห็นโผล่ไปเลยเธอก็ไปเจอโนเอลเลยเข้าไปสวมกอดเขาแม้เขาจะกอดเธอกลับแต่สักพักก็ผละจากเธอไปด้านแอกเนสเธอตามไปทะเลาะกับโนเอลเพราะไม่เข้าใจทำไมเขาถึงมองหน้าเธอไม่ได้และทำไมชอบที่เห็นเธอเป็นแบบนี้แล้วทำให้นึกถึงพี่ตอนนั้นจะมานอนกับเธอทำไม เขาที่สุดทนเลยขอร้องให้เธอหยุดทำแบบนี้สักทีเพราะพี่เป็นเหมือนหลุมดำที่เธอไม่ควรจะไปอยู่ใกล้หรือเลียนแบบเลยด้วยซ้ำอีกอย่างจริงๆเธอก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยเมื่อแอกเนสได้ยินโนเอลบอกทุกวันนี้เขาตื่นขึ้นมาพร้อมกับความเสียดายที่ควรจะทำอะไรบางอย่างเธอที่ได้ยินแบบนั้นเลยโทษที่พี่เสียชีวิตเป็นความผิดของเขานั่นเลยทำให้เขาเสียใจเพราะเธอไม่เข้าใจว่าคืนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นและชีวิตของพี่ดำมืดได้ขนาดไหนเนื่องจากสามปีที่ผ่านมาเขาต้องคอยติดตามและดูแลพี่ตลอดเพื่อไม่ให้พี่ลงมือทำร้ายตัวเองแต่เธอก็ไม่ฟังและก็ไม่เชื่อในสิ่งที่เขาพูดด้วยเพราะเธอรู้จักพี่ดีที่สุดเขาที่โมโหเพราะเธอเอาแต่โทษเขาแถมไม่ยอมรับความจริงที่พี่ไม่อยู่แล้วเลยย้ำความจริงนั้นกับเธอซ้ำๆจนเธอไม่อาจทนฟังได้เลยเดินหนีจากเขาไปหลังแอกเนสดื่มเข้าไปอีกหลายแก้วเธอก็ขึ้นไปร้องเพลงที่พี่เคยร้องเพื่อนๆของพี่ที่มาเห็นเธอเหมือนเสียสติเลยรู้สึกสงสารเธอมากด้านแอกเนสเมื่อกลับมาถึงบ้านก็เที่ยวรื้อค้นข้าวของของพี่และพอเจอโทรศัพท์ก็เปิดดูทุกอย่างในนั้นจนได้รู้พี่ของเธอป่วยและเป็นอย่างที่โนเอลว่าไว้เพราะรู้สึกแย่กับทุกสิ่งดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับพี่จึงไม่ใช่อุบัติเหตุเธอเลยร้องห่มร้องไห้ออกมาแม่ที่มาพบแล้วเห็นเธอรู้เรื่องนี้แล้วเลยเข้าไปปลอบซึ่งเธอก็สงสัยทำไมแม่ถึงไม่เคยบอกเธอแม่เลยตอบเพราะพี่ไม่ต้องการให้เธอรู้เนื่องจากไม่อยากให้เธอต้องมาเครียดและทุกข์ใจไปกับพี่นั่นเลยยิ่งทำให้เธอร้องไห้หนักกว่าเก่าหลังแม่ปลอบแอกเนสทั้งคืนเพราะเธอโทษตัวเองที่ไม่ได้ช่วยอะไรพี่เลยเพราะเธอรู้เธออาจทำอะไรได้บ้างแม่ก็บอกเราทำแล้วโดยการอยู่ข้างพี่ตลอดและเธอก็รู้ดีพี่รักเธอและมีความสุขขนาดไหนตอนที่ได้อยู่กับเธอซึ่งพอเธอเริ่มดีขึ้นแม่ก็พาเธอไปอาบน้ำแล้วเข้านอนไปด้วยกันครับรุ่งเช้าเมื่อแอกเนสกลับมาเป็นคนเดิมแล้วเดินทางไปโรงเรียนพอไปเจอเพื่อนของพี่ที่เคยทะเลาะกันก็เข้าไปทักทายจนปรับความเข้าใจกันได้พร้อมทั้งได้รู้ด้วยว่าเพื่อนของพี่เองก็ยังไม่เคยไปสู่ศาลเหมือนกันเพราะไม่อยากยอมรับความจริงทั้งคู่จึงสวมกอดกันแล้วร้องไห้ด้วยกันครับต่อมาแอกเนสก็ไปขอโทษครูจนได้กลับไปแสดงอีกครั้งส่วนกับเพื่อนสนิทเธอก็ไปขอโทษจนกลับมาคืนดีกัน ซึ่งเพื่อนสนิทก็ได้ออกแบบและตัดเย็บชุดในการแสดงให้ด้วย ทั้งคู่เลยมีความสุข ในขณะที่ความสัมพันธ์ของเธอกับแม่ก็กลับมาดีเหมือนเดิม เมื่อถึงวันแสดงละครเวที แอกเนสก็ได้พบกับโนเอลอีกครั้ง เธอที่เห็นเขาถือดอกไม้เพื่อเอามามอบให้เธอ เลยยิ้มออกมาอย่างมีความสุข บนเวที แอกเนสแสดงละครอย่างสุดความสามารถเท่าที่เธอจะทำได้ เพราะตอนนี้เธอรู้แล้วว่าถ้าพี่ยังอยู่ พี่คงอยากให้เธอเป็นยังไง ดังนั้นพอการแสดงจบลง เธอกับทีมนักแสดงทุกคนเลยได้รับเสียงปรบมืออย่างล้นหลาม โดยที่เธอนั้นก็หัวเราะออกมา เพราะถ้าพี่เห็นเธอตอนนี้ก็คงมีความสุขเหมือนเธอเช่นกัน สรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของแอกเนสที่ต้องสูญเสียพี่สาวอันเป็นที่รักไป และโดยที่ทำใจไม่ได้เลยรักษาแผลใจด้วยการเลียนแบบพี่ จนทำให้ทุกคนที่เห็นต่างเจ็บปวด ส่วนเธอที่อยากรู้มาโดยตลอดทำไมถึงเกิดอุบัติเหตุกับพี่ก็ได้รู้ความจริงว่าเป็นเพราะพี่ป่วย สุดท้ายโดยที่ได้แม่และคนรอบข้างปลอบ เธอเลยคิดได้ว่าพี่อยากให้เธอใช้ชีวิตยังไงต่อไป ดังนั้นเลยตั้งใจทำทุกๆวันให้เป็นวันที่ดีที่สุดก็จบแล้วนะครับกับหนัง A Part of You หนังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ห้าจุดแปด คะแนน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน และพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ